ครับก็สวัสดีมิตรรักแฟนกีฬาวัวชนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีบรรดาเหล่าเซียนวัวชนทุกท่านด้วยนะฮะคลิปนี้เรามาดูข้อมูลประวัติคร่าวๆนะฮะของวัวชนตัวดังตัวเก่งของเมืองตรังเลยนะครับผม จะบอกว่าเป็นดาวรุ่งของเมืองตรังก็ว่าได้นะฮะเจ้าตัวนี้ฮะโคแดงงามร้อยวิชาดาราเมืองตรังนะครับหรือว่าเจ้าวันเด็กนั่นเองนะครับคุณเพื่อนพี่เขาก็เป็นวัวของนายชัยวัฒน์ไข่โคสุภร สุภรดานะครับอ่านชื่อผิดไม่ถูกยังไงต้องขอต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ เขาเป็นทายาทของหน้าผากเหล็กอีกด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ก็ไม่ทราบด้วยนะครับว่าอายุเท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจนะฮะ วานเพื่อนๆพี่ท่านใดที่ทราบแล้วก็มาเม้นบอกกันได้นะครับเพื่อนๆพี่ เขา ไม่แน่ใจด้วยนะครับว่าเขาชนมากี่ไฟนะฮะเท่าที่รู้ก็ล่าสุดเขา ชนะ ถูกด่างเพชรอัศวินดำนะครับผม ที่สนามนาบินหลาปีที่แล้วครับผมแบกรางวัลสินสอดกว่าสิบกิโลเลยนะฮะลบบ้านนะฮะ ก็จัดว่าเด็ดครับตัวนี้ฮะทางชนของเขา จัดว่าฝีมือครบเครื่องครับผมเจ้าตัวนี้ฮะสายปางทอเหนียวอึดทอข้างไหนด้วยนะฮะก็ครบเครื่องครับเจ้าตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตาดูนะฮะ ดาวรุ่งมาแรงครับของเมืองตรังฮะของดีของ เด็ดเลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะทำการชนเดือนมิถุนายนนี้นะครับเพื่อนๆพี่พบกับเจ้าโคไลสตาร์วอลหรือว่าเจ้าโยดานเองนะฮะชิงรางวัลที่สองกว่าสิบหกกิโลเลยนะครับเพื่อนๆพี่ฝากไว้ด้วยนะ เอฟ ซี เป็นแฟนของเจ้าวันเด็กนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอย่าลืมมาแรงมาเชียร์กันด้วยนะฮะ ก็ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่น่าติดตามครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคู่ชนนะฮะที่แบบว่าเป็นกระแสตอนนี้เลยก็ว่าได้นะฮะชิงรางวัลที่สองกว่าสิบหกกิโลเลยนะครับเพื่อนๆพี่ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต โปรแกรมวัวชนล่วงหน้าฝากเพื่อนๆพี่ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนวันที่ ถ้าได้วันที่แน่ชัดแล้วจะมาอัปเดตบอกอีกทีหนึ่งนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับ ที่รอชมถ่ายทอดวัวชนนะครับก็ติดตามได้นะครับที่ช่องมาบุกวัวชนนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดวัน แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมนะครับผมก็หยุดยาวๆเลยนะฮะเจ็ดวันนะฮะพบกันอีกทีนึงก็วันที่แปดนะครับเพื่อนๆพี่ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะ ก็ลากันไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ